ตืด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 ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บร้าย วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีวิเศษเรือร้าย ไปซื้อมะละกอละที่พอเหมาะเหมาะสับสับเฉาะเฉาะระไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมเรือร้าย น้ำปลามะนาวน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บถ้ามี
จะเปิดสวรรค์ไร่ปลายนาโฮมสเตย์ ใครอยากมาก็คือ
ร้านส้มตำถึงไม่ชอบผักมะละกอ
ปลื้มใจจังแล้วมาเจอแม่ห่างมาจังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอาไปแล้วเกินสองหน้าตาก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
สุขของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
แจ่มจันทร์แล้วก็จับกินใจมองใดแล้วก็ดูว่าพันปืนไฟแล้วของเลยหลักล้านนาไปนาฝันบัวพันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนมอ
แม่ห้างยังเจ้ารับว่าสาวๆนักเรียนมอ
โอ้น้องไอคือต่อเจ้าจันแต่สาวไม่ห่างบทงามคำเพ่เอ่ยเคยมีแฟนกันตามมันธรรมดาบอกคืนแล้วนางนั่นเคยไปเอวเคยบอลกับพ่อว่ามันบ่ฟังจังสร้างทำใจไม่เอกบ่ฟังได้น้องเอ่ยไอ้บังเสยแม่ห่างคนไทย สำบายใจได้แข่งได้ไกลได้พบได้คุยเมาสวยๆแม่นชมมาถูกกับผู้ได้นอเมื่อเย็นแล้วจะเป็นแม่ห้างกับพ่อได้ห่างคือกระทอประสบการณ์ระบบมาพอเลยนี่หนอพี่เลยนิยมนิยมนิยมพี่สาวนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างเป็นสองตะคมเป็นหนึ่งในล้านเส้นแล้วแก้วตามีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย คำเอ้ยโอ้ว่าสาวแม่ห้างนางไม่น่ามดีดีลีเด้อเอาศพประการนางนี่ละก็สิ่งดีที่ต้องการเพราะเอาเคยตึกเจาะตึกเจาะตึกเจาะเจาะเจาะเทียบตึกเจาะ
ลอง
ตึกเจาะ
ติดใจ
เจาะ
ที่แน่นอน
เจาะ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 
แล้วก็กินกับใบพลูใช่ห่อเลย
โอ้โห ปาด ไปถึกเจาะโดนไก่บ้าและคนก็ตามสร้างมันบ่พางจากสร้างมันบ่ห่างก็ยังจักซอย
แน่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 มึงต้องทำจังหวะนี้ด้วยนะ แต่ไม่ใช่วันนี้พวกเพจอนนะ